ทุกคน ตอนนี้สวนก้าว Kieng Tawan ขุดสระมาเกินครึ่งทางแล้วนะคะ ปูฟางปลูกแฝกเรียบร้อยแล้วด้วย พร้อมที่จะปลูกต้นไม้ เตรียมปั้นสวนในฝันให้เป็นจริง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่เลย เจ็ดโมงสิบสอง นาทีนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าค่ะ ทางเข้าสวนของเรานะคะ เข้ามาจากทางสวนลุงคอง วันนี้แมคโครอัปเดตไปได้เยอะแล้วนะคะ วันนี้เขาขุดสระใหญ่แล้ว แล้วก็ขุดสระเล็กแล้ว สระเล็กนี่จะเป็นสระรูปหัวใจนะคะ เป็นหัวใจไหมจ๊ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ตกแต่งขอบบ่อนะคะ ไม่แน่ใจว่าสระใหญ่นี่เรียบร้อยดีหรือยัง แต่ว่าก็น่าจะได้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ อันนี้คือสระเล็ก เราก็จะเว้นทางเข้าไว้ประมาณ เก้า เมตร นี่ค่ะ สระฟรีฟอร์ม รูปขนมทงหยิบของเรา
นี่เป็นการกลับเมืองไทยครั้งแรกในรอบหลายปีตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะ ทุกคนก็มี plan อยากจะกลับเมืองไทยไปทำสวยนั่นนู่นนี่ ตะวันก็มี plan เหมือนกันค่ะ แต่กลับมาทำสวน พอทุกคนรู้ก็ ฮะ <laughs>
อากาศตอนเช้าๆยังเย็นสบายนะคะ ยังไม่ได้ร้อน พอบ่ายๆมาก็จะร้อนตับแลบค่ะ ตื่นแต่เช้าทุกมื้อจ้าพี่น้อง แต่ว่ากว่าสิมาถึงสวนใดก็แวะหันแวะนี่เนาะ ทักทายประชาชี <laughs> เพิ่นชาวบ้านเพิ่นถามว่าตัวสิเฮ็ดรีสอร์ทติว่าซั่นโอ้บ่จ้า หนูแค่ขุดสาขุดสาอีหยังคือโค้งไปโค้งมาอยากได้สาโค้งโค้งสาแปลกๆกว่าหมู่จังซี่นะ โอ้คือสิโครงการใหญ่เนาะ คือสิเฮ็ดรีสอร์ท เฮ็ดหม่องท่องเที่ยวจังซั่นจังซี่บ่แม่นจ้า หนูแค่สิแบบขุดสาไว้ซื่อๆปรับที่แล้วก็ปลูกต้นไม้ ปลูกไม้ป่า ปลูกผลไม้ไว้ซื่อๆจ้า ลูกหลานมาก็สิได้มีหม่องมาอยู่มาเซามาเล่นน้ำจังซี่นะ แล้วผู้ใดสิเบิ่งให้ล่ะบัดเนี้ย บ่มีคนเบิ่งก็ให้เทวดาเบิ่งไว้ก่อนจ้า เพราะว่าเฮาปลูกไม้ป่าเนาะเฮามีเวลามาแค่ สองสาม เดือนก็เลย อยากจะปรับที่เฮ็ดหยังไว้ถ้าเพื่อในอนาคตเฮาต้องย้ายกลับมาอยู่ เดี๋ยวเราแขวน เฮาตัดกิ่งไม้สะเดาออกหมดแล้ว เฮาบ่มีหม่องแขวนแล้วบัดนี้ โอ้ทุบหม้อข้าวตัวเอง อ่ะแขวนตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะ หน่อไม้ตัวนี้บ่มีหน่อ สางกอเมื่อวานนี่ นี่เส้นนี้เป็นคลองอีสานเขียว เส้นนี้เป็นถนนเมนจ้ะที่มีบ้านคนเนี่ย มีบ้านคนบ้านคนเป็นถนนเพราะแม่นถนนเมนเขาเอ่ยอย่างถนนในหมู่บ้านนี่แหละที่ออกไปถึงถนนปากทางใด ทางที่แมคโครเขามาจ้ะ กะแต่ว่า มันก็ไกลอยู่เด้จากถนนใหญ่เขามานี่ก็ประมาณบ่ บ่ถึงกิโลหรอมั้งน่าจะประมาณหกเจ็ดแปดร้อยเมตร แต่ว่าปัญหาก็คือเฮาทางเข้าสวนของเฮานะมันบ่ได้มีโดยตรงเฮาต้องใส่ทางเข้าน้ำเพิ่นมันก็เลยอ้อมนิดนึงจ้ะ ขี่มอไซค์อ้อมขับรถอ้อมอีหยังประมาณนี้ล่ะผู้ใดอยากมาเยี่ยมมาแวะชมเชิญเลยได้อจ้ะ ดิฉันก็สิอยู่สวนนี่ล่ะเมิดมื้อ คันบ่ฮ้อนเกินไปเด้คันยามฮ้อนก็สิเข้าบ้านอยู่ ไปหากินข้าวกินปลาแล้วก็กลับมาใหม่จ้ะเที่ยวอยู่นี่ล่ะสี่หารอบ <laughs> ฉันตื่นแต่เช้านะเธอฉันตื่นตีสี่ครึ่งทุกวัน เออฉันนี่ซักผ้ามื้อละสี่หารอบพุ่นเด้ฉันว่ามื้อนี้ฉันว่าสิบ่เล่นดินนะ เออไปเยี่ยมต้นชุ่มต้นไม้บักอันต้นบักม่วงฉันก้อนบัดใดอ่ะ ที่เพิ่นย้ายมาจากตมงพุ่นนะจ๊ะย้ายมาไว้ตรงนี้จ้ะ แล้วที่นี่พอแต่ย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วหัวมันเป็นทรงเหี่ยวๆแล้วฉันก็เอาน้ำมาหด มันเป็นทรงแบบคือจังใบสิสดชื่นขึ้นอยู่เด้ จังใดกะนี่เป็นห้อยหดเห็นบ่ เนี่ยเสียเขามาตัดแต่งกิ่งมะม่วงให้แต่ว่าคนตัดแต่งเขายังบ่ว่าง พรุ่งนี้ เขาถึงจะมาได้ มันจะได้มีชีวิตรอด ฉันอยากให้มันรอดฉันไม่อยากให้มันตายเลย เออดูสิถังที่ฉันหิ้วน้ำมาหดมันน่ะเห็นไหมน่ะ ถังนู้นน่ะหิ้วมาจากบ้านเลยเด้ แล้วก็เอามาหดหิ้วมาโอ้ นักเติบอยู่พี่น้องพุ่นน่ะไกลทางเขาอยู่ทางพุ่นจ้ะหิวมาได้สองสามถังนี่แหละ อันนี้เพิ่นวาดคล้องไว้เดี๋ยวมื้อนี้อาจจะเริ่มขุดตรงนี้ก็ได้ หนาวคักบ่อยู่พุ่น ทางนี้ฮ้อนดีแท้ แต่ก็เป็นฮ้อนที่ฉันก็โอเคฉันชอบ บ่นว่าร้อนดีกว่าบ่นว่าหนาวนะ อยากบ่นว่าฮ้อนมาก <laughs> ได้ได้บ่นสมใจแล้ว ดูวิวรอบๆทุ่งนาเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้ละจ้ะก็บ่ได้ถึงกับ สวยงามอหย่างมันเป็นมันเป็นสวนที่อยู่ในหมู่บ้านจ้ะอยู่อยู่ท้ายหมู่บ้านแหละแต่ก็ยังอยู่เป็นเขตของหมู่บ้านอยู่ ก็อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงวิวบ่ได้แบบวิวสวยงามทุ่งนาอีหยังขนาดนั้นแต่ว่าก็สิได้ความแบบความสะดวกในการที่ว่าเฮามาทำสวนแล้วก็ เออมีชาวบ้านดูแลให้ก็ค่อยเบิ่งเป็นหูเป็นตาอย่างนิดนึงอาจสิบ่ได้อยู่เปรี้ยวๆแบบทุ่งนาซะทีเดียวนะ โอ้ดินหม่องนี้มันเป็นดินอันนั้นจ้ะ มันเป็นหยังก่อนเขาเอิ้นมันเป็นหินแล้วมันเจ็บไหม อันมื้อวานนี้สังคมบอกว่าเจอตาน้ำแล้ว ตะกี้เขาไปเบิ่งใส่ว่าตาน้ำมันไหลลิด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 หน่อยหน่อยหนึ่งดอก เอ้า เฮ้ยมันลุกอยู่ได้นี่ ฉันลงบ่ได้ดอกพี่น้อง ฉันว่าสิพาลงไปเบิ่งตาน้ำไหม เขาแต่งขอบแล้วเดี๋ยวขอบเขาพัง ช่างคม ตรงนี้เสร็จหรือยังคะ หรือว่ายังต้องแต่งเพิ่ม
ข้างล่างนี่พอแล้วครับ
พอแล้วใช่ไหม
ข้างบนครับ
อ๋อ
ก็จะขุดสะดือเจาะไม่ลงเลยตรงนั้น
อ๋อ
เห็นได้น้ำออกอยู่ข้างนอกเห็นไหม
อ๋อก็เลย ก็เลยเกาะเจาะสะดือไม่ได้แล้ว
เจาะได้ในที่สุดแล้ว
อ๋อ เป็นหินจากจอบโล่งแล้ว
เมื่อวานผมเจาะยังไงก็เจาะไม่ลงมันแข็ง มันก็ค่อยงัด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 
ค่ะ อืม
ไม่ได้แค่นี้ เห็นไหมน่ะน้ำน่ะ อ่าตรงหลุมนะลงไปดูก็ได้
ลงได้เหรอ ลงตรงไหนอะ
ลงนี่เลยก็ได้
ไม่กลัวมันพัง
ไม่พังหรอกลงได้ลงได้ครับเหยียบเลย
อ๋อ เดี๋ยวนะเอามุมไหนดี
เดี๋ยวผมเดินมาผมก็ต้องเก็บอีกอัดให้อีก
ถอยหลังลงพี่น้องมันชันอยู่เด้
ทีนี้ก็เอาฟางมาคุมนะเพราะเป็นดินทราย
ค่ะ
เราต้องดูแลแบบพิเศษหน่อย
ได้
เพราะว่ารถผมก็พยายามอัดให้เต็มที่แล้วอัดรีดให้มันแน่นต้องเดินเหยียบให้แน่นข้างบนแล้วก็อัด ตัวนี้ให้แล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่า
วันไหนใช่ไหม
ฟาง
เพราะว่าพี่จะขุดคลองรอบด้วยไง ขุดจอบรอบตามแนวแมคโครเลยอะ
เยอะเลย
อ๋อ โอเค
ตรงนี้ผมคลุกให้นะเอาดินตัวนั้นมาคลุกเพื่อว่าถ้าเป็นดินทรายล้วนเลยมันกลัวมันพังทลายง่าย
ค่ะ
ผมเอาไอ้พวกดินผสมกันนะมาคลุกข้างๆ
โอเค ได้ ขอบคุณค่ะ
เลยนะออกเรื่อยๆเลยน้ำมัน
ลงเดี๋ยวขึ้นบ่ได้เด้บ่เนี่ยพี่น้อง เขาบอกว่ามีน้ำอ๋อ มันก็ชื่นนี่ลีจ้ะ มันมีน้ำซึมซึมอยู่ อู้แมนแมนแมนนี่นี่นี่มีน้ำออกจ้ะ นี่นี่มีน้ำไหลออก ซึมซึม มีทางน้ำ มีทางน้ำไหลด้วยจ้า อู้เปียกเลยค่ะเพิ่ง มันเป็นหินจ้ะ หินแบบเจ็บๆไหม หินดินดาน หินแผ่นๆ หินกาบ อู้ นี่จ้ะน้ำ สิ น้ำเยอะเลย น้ำ อุ้ย น้ำใสด้วย น้ำใสอยู่เด้อค่ะ นี่จ้าน้ำ น้ำ น้ำ มีน้ำออก โอ้ ถ้าเขาขุดได้นะ แต่ด้วยความที่เขาขุดไม่ได้อะค่ะ คือเขาบอกว่ามันขุดได้แค่นี้แล้วว่ามันลงไม่ได้ มันเป็นหินแล้วอะ แต่ตามันอยู่ไหนวะ มันก็คงซึมออกมาจากดินจากเนี้ยเนาะ มีน้ำซึมดีใจจังเลย ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ น้ำซึมออกมาอย่างน้อยก็มีน้ำแบบ น้ำซึมน้ำเขาเรียกน้ำซับบ่อ คือน้ำที่เราจะเอาเข้ามาก็คงต้องเป็นน้ำฝนหรือไม่ก็น้ำที่เจาะบาดาล อืมพอมีน้ำก็จะมีผีเสื้อมาบิน กินน้ำ เสื้อเล็กๆ เนี่ยต้นมะม่วงป่ามันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ถ้าไม่เอาออกนะ ตรงนี้เบิร์มตรงนี้ก็จะเข้ามาอีกก็จะแคบไปอีกเลยอะ Daily Update ค่ะ ก็จะอัปเดตทุกวันเพื่อที่จะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง มันก็เป็นแรงบันดาลใจมันเป็นกำลังใจอะพี่น้อง มันดีใจนะแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มที่จะปลูกแฝกปูฟางนะคะ ตามรอยแมคโครไปเลยเพื่อที่จะทันเวลาก่อนที่ฝนจะตก
ทีมงานคุณภาพนะคะ มาปลูกแฝกปลูกตะไคร้สวัสดีจ้าทีมงานคุณภาพทั้งหลายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะมีการปลูกแฝกนะคะ ปลูกรอบหนึ่งก่อน ชั้นล่างชั้นหนึ่งแล้วก็เราจะขุดคลองรอบบ่อนะคะ ที่เขาถมไว้ดีแล้วเราก็มาขุดมันขึ้น <laughs> เพื่อที่จะได้เป็นคลองกั้นน้ำนะคะ เราจะขุดคลองเล็กๆรอบบ่อรอบ รอบขอบสระอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะปลูกแฝกอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อการดินสไลด์ ถ้าฝนตกลงมาคือภาวนาว่าให้แฝกเนี่ยแทงรากก่อนที่ฝนจะตกนะคะ ทีมงานของเราวันนี้เราก็มีทีมงานหลายคนนะคะ แล้วก็มีช่างเจาะบาดาลก็จะมาวันนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาสำรวจวันนี้น่าจะได้เจาะพรุ่งนี้ วันนี้เราก็เตรียมปลูก ตะไคร้ปลูกแฝกปลูกไม้ป่าบางส่วน นี่ค่ะ ทีมงานคุณภาพของเรา มาตาเสาพี่น้องยุงไร <laughs> งานสวนกับยุงคือกันเนอบัดใดอ่ะตื่นตั้งแต่ตีสี่จ้ะตีสี่เครื่องพุ่นละ ขนของเตรียมไว้แล้วก็ ฉันก็ลากรถอยู่น้ำนะ อันเอานางสอนมา ตกคว่ำอยู่ทางพุ่นจ้ะ ผู้ว่าเมื่อกี้น่ะหนูตกสา ขี่รถมารถพ่วงเมื่อกี้หนูตกสาตกอยู่มุมพุ่นน่ะจ้ะ
บัดนี้ว่าเอ้า ก็จังมากกวนเฮารถมันไปไปใส่คนคือบ่เห็นไป
โปงเลงโปงเลงโปงเลงมันแบบว่ามันเป็นทางโค้งเนาะเป็นทางโค้งโค้งโค้งแล้วที่นี่แบบเขาขับบ่เก่งอยู่แล้วแล้วที่นี่พ่วงรถน้ำแหม่เพราะตาตรงเลี้ยวคว้างตกสา ตกคู่คว้าง รถเกือบสิลงน้ำ
ดีว่าดึงไว้ทัน
อันนี้ต้นนี้ปลูกซื้อมาไหมแม่นบ่
บอจ้ะต้นนี้ก็คือมันมีอยู่แล้วป่ะ
อ๋อว่ามันซื้อมาใหม่
มันมี มันมีต้นเก่าอยู่แล้วต้นนี้แล้วก็ต้น
ตามหลุมเก่า
จ้ะแต่ว่านี่บักม่วงป้าต้นมันเบิ่งแข็งแรงที่หลังหนูว่าสิแบบเสื่อนกิ่งพันธุ์รวมมาติดตาเสียตาจังซี่นะหรือว่าสั่นกับไฟประดับก็ได้เพราะว่ามันอยู่ตรงนั้นงามพอดีเลยแต่มันต้องเอาออก
ย่างเท้าเปล่าบุกดินทรายจ้ะ เพราะว่าใส่รองเท้าแล้วมันบ่ถนัด ใส่บูตมันก็หนัก เอ้าแม่นผู้ใดมีทีมงานมาเพิ่มติ โอ้ <laughs> เพื่อนสาวแวะมาเยี่ยมจ้ะ แวะมาเยี่ยมชม แก๊งเพื่อนเพื่อนบ่ได้มาเยี่ยมชมอย่างเดียวเดะจ้ะ ต้องมาช่วยปลูกแฝกนำ <laughs> พากันปลูกอย่างขยันขันแข็ง
สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ อุ้ย แดดห่อนค่ะพี่น้อง เบิ่งหน้าฉัน หน้าขึ้นฟ้าเมื่อแล้วจ้ะ แต่ก็บ่หยุดบ่พักเด้นี่มึงเด้อทุ่มงานทีมงาน อันอันนี้กำลังสาง สางตะไคร้
ปลูกตะไคร้ ปลูกแฝก ปลูกข่าว่าซั้น ซุมป้าเพิ่นแนะนำ
หวัดดีพี่น้องผู้ใดเนี่ย <laughs> พี่น้องหัวหล่อฉัน มันฮ้อนแม่จ้า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้ะ ปูฟางเรียบร้อยแล้ว ปลูกแฝกแล้ว พาไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใด
นี่จ้า เราปูฟางลูกปู ปูเฟียง <laughs> เราห่มฟางเรียบร้อยแล้วนะคะห่มฟางรอบบ่อ รอบหมดเลยรอบชั้นล่างรอบชั้นบน เนี่ยมีโอ้ยมีเพื่อนมาช่วยเยอะแยะเลยค่ะ มีทีมเพื่อนเพื่อนแก๊งเพื่อนสาวแวะมาช่วยมาเยี่ยมเยียน นี่ค่ะ เราก็นั่งขุดคลองเล็กๆรอบๆ จุดประสงค์ของการทำคลองอย่างนี้นะคะ ก็คือ สมมุติว่าฝนตกมาใช่ไหม ฝนตกมา มันก็จะไหลจากตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะมาตกตรงคลองตรงนี้ เดี๋ยวเราเราก็จะขุดเป็นหลุมขนมครกเป็นจุดๆนะคะ เป็นหลุมๆ แล้วเราก็จะใส่ท่อผ้าทะลุไปตรงนู้นค่ะ แล้วน้ำจากท่อก็จะไหลลงไปบ่อตรงนู้น มันก็จะทำให้ชะลอการสึกของขอบบ่อ มันก็จะไม่เป็นลายน้ำเหมือนแกรนด์แคนยอนน่ะ มันก็อาจจะเป็นแหละ ถ้าฝนมันตกหนัก แต่เราก็พยายามที่จะป้องกันให้มากที่สุด เพราะว่าของเราคือดินทรายล้วนๆ แล้วก็ดินทรายหนามาก ดูสิ หนาเป็นหนึ่ง สอง สามเมตรอะ สามเมตรยังเป็นทรายอยู่เลย แล้วพอหมดทรายปุ๊บก็ไปเป็นหินเลย เขาบอกว่าในที่อื่นที่เขาไปขุดอ่ะ ก็คือข้างบนจะเป็นทรายก็อย่างสูงสุดก็คือประมาณหนึ่งเมตร แล้วก็จะเป็นดินเหนียว แล้วหลังจากนั้นถึงจะเป็นหิน แต่ของเราคือทราย ทราย ทราย พอถึงสี่เมตรอ่ะ เป็นหินเลย มันก็เลยยาก แมคโครเขาก็พยายามที่จะขุด พยายามที่จะใช้บุ้งกี่อ่ะ ในการที่จะรีด รีดให้มันเรียบเนียน แล้วก็แน่นที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ แล้วเราก็ปลูกแฝกถี่ที่สุดเท่าที่จะทำได้เหมือนกัน แล้วก็ปูฟางค่ะ ทั่วพื้นที่เลย เพื่อที่จะปูฟางเนี่ยเราก็จะหนึ่งก็ช่วยชะลอน้ำ แล้วก็สองก็คือเพื่อที่จะห่มคลุมดินนะคะ เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยในดินด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงต้นไม้ เดี๋ยวให้มีน้ำก่อน วันนี้ก็ติดต่อทางทีมเจาะบาดาลเขามาดูพื้นที่ให้แล้ว เขามาดูน้ำแล้ว จุดที่จะเจาะได้ก็คืออยู่ตรงยุ้งข้าวตรงนู้นนะคะ ซึ่งเขาก็เช็คแล้วว่ามันก็มีน้ำตรงนู้นอยู่พอดีเหมือนกัน ก็เลย อุ้ยลายนี้เป็นลายเหมือนปลาตะเพียนเลยอะ แล้วต้นมะม่วงของเราก็ยังดูดีอยู่นะ คือยอดก็ยังแบบเขียวสดอยู่อะ ก็หวังว่ามันจะรอดนะ ต้นไม้ที่ย้ายมา และส่วนตรงนี้ก็คือ คลองไส้ไก่ค่ะ คลองไส้ไก่ของเราก็จะเป็นรูปอย่างเงี้ยนะ เป็นตัวหยักหยักยือยือเนี่ย เป็นเหมือนงูแหละ
คลองไส้ไก่นี่จะยาวประมาณ สิบห้า เมตรค่ะ ก็จะเป็นทรงฟรีฟอร์ม ลดเลี้ยวเคี้ยวคด ตรงช่วงหัวก็จะเป็นเหมือนทรงรูปหัวใจค่ะ จุดที่จะเจาะน้ำบาดาลจะอยู่ตรงใกล้ๆกับยุ้งข้าวค่ะ
ง พระหงมาช่วยแล้ว
พื้นที่เล็กๆค่ะ แต่ว่าก็มีสระล้อมรอบ มีคลองไส้ไก่สระใหญ่แล้วก็รูปหัวใจด้วยค่ะ นี่ก็เป็นสระเล็กรูปหัวใจค่ะ
โอ้ยร้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ฮ้อนดีแท้ บ่ายกว่านี่ฮ้อนคักฮ้อนแห้ง หมอก หมอกเอ้ย หมอกร้อนไหมจ๊ะ หมอกร้อนเหรอ ร้อนเหรอหมอก หมอกร้อน อุ้ยหมอกร้อน อ๋อ บายบายครับผมก็นอนหน่อยครับ
ทีมงานของเรากำลังห่มฟางอย่างขมีขมันค่ะ ท่ามกลางแดดที่ร้อนเปรี้ยงตอนเที่ยงวัน และคืนนั้นหลังจากขุดสระเสร็จ ปลูกแฝก ปูฟาง ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะ ลมก็แรงมากๆ สระมันเพิ่งขุดอะเนาะ แล้วมันก็เป็นดินทรายด้วย กังวลมากๆเลยค่ะ นอนไม่หลับ พอฝนซาเลยรีบพากันขับรถเพื่อออกมาดูว่า
เสาะบ่
มันยังดีอยู่ไหม
บ่เสาะแม่นบ่
บ่เซาะแต่ว่าคือเป็นอันเดียวกันแล้วบ่มีชั้นแล้วเดะเห็นบ่นี่
ฮะ บ่มีสันแล้วติ
บ่มีแล้ว
แม่นติพง โรคแฝกล่ะ
แฝกที่นี่เบิด
พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะคะ ว่าสระของเราจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ตะวันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ